สวัสดีครับผมบอยนะครับวันนี้เรามีของเด็ดๆมารีวิวให้ดูกันอีกแล้ว กระเป๋าใบใหญ่มาก เรามาดูข้างในกันดีกว่าว่าวันนี้จะรีวิวอะไรให้ดูกัน โว้ หมวกกันน็อก <laughs> ใช่หมวกกันน็อกแต่เราไม่ได้มารีวิวหมวกกันน็อกนะครับ เราจะมารีวิว เดี๋ยวนะ มันใหญ่มาก รู้ไหมครับว่าคืออะไร มันคือ madhop นะครับคือขากระโดดหลายคนก็เรียกขากระโดดมั่งขาจิงโจ้มั่งแต่ในต่างประเทศเขาเรียก madhop นะครับ อุปกรณ์ในกระเป๋านะครับก็จะมี madhop ข้างซ้ายกับข้างขวา ก็ได้ดิใครบ้าไปใส่ข้างเดียวใช่ไหม <laughs> ข้างซ้ายข้างขวานะครับมีสนับ เข่าสนับมือให้ แล้วที่สำคัญมีหมวกกันน็อก อันนี้ต้องใส่กันตำรวจเอ้ยไม่ใช่ <laughs> กันหัวกระแทกเวลาเราล้มหรืออุบัติเหตุอะไรนะครับ วันนี้เรามีของเจ๋งๆกันเราจะมานั่งอยู่ในสตูทำไมอ่ะเราต้องออกไปรีวิวข้างนอกกันครับวันนี้ผมไม่ใช่สาย extreme ที่แบบเล่นผาดโผนนะคือผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะตัวนี้ไม่รู้ว่าครั้งแรกเนี่ยจะเดินได้หรือเปล่าเอาไม่ต้องเดินดีกว่า เอาว่ายืนได้หรือเปล่าดีกว่าโอ้ยแค่คิดก็เริ่มตื่นเต้นแล้วครับเดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยดีกว่านะครับว่าผลออกมาจะเป็นยังไงมาเรามาลองเล่นกันครับวันนี้เรามีของดีๆเราไปนั่งอยู่ในสตูมันก็ไม่ได้อะไร เราลงมาข้างล่างดีกว่า อันดับแรกนะผมต้องหาเก้าอี้สูงๆมาก่อนนะผม ดูท่าแล้วใส่แล้วน่าจะลุกยากนะครับ Safety first นะครับอันดับแรก ใส่หมวกกันน็อกก่อน มาใส่หมวกเสร็จแล้ว เรามาใส่ขากันเลย ค่อนข้างตื่นเต้นนะเพราะว่าผมไม่เคยเล่นพวก extreme อะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกหวั่นๆนะครับ <laughs> แต่เขาบอกว่าเราต้องรัดให้แน่นทุกอันนะครับเพื่อที่จะไม่เกิดอันตรายอะไรกับข้อเท้าเรา กับขาเรานั่นเอง มัน feel มันเหมือนกับไอเนี้ย เหมือนเราเป็นขาหุ่นยนต์อะ ว่ะ หาเรื่องไหมหาเรื่องไหม เฮ้ยมันเหมือนขาติดสปริงอะปั๊บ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  แล้วที่สำคัญนะครับใครที่จะเล่นกีฬาประเภทนี้หรือว่าจะเล่นกิจกรรมพวก extreme อะไรนะครับ อุปกรณ์ safety นะครับเราจำเป็นที่ต้องมีไว้ทุกครั้งนะครับเพื่อที่เราจะ save ตัวเองจากหนักจะได้กลายเป็นเบานะครับพอเราเริ่มใส่ข้างที่2นะ <laughs> ความรู้สึกยังไง กลัว <laughs> เริ่มกลัว เริ่มป๊อต เพราะว่าผมค่อนข้างกังวลนะผมกลัวว่าแบบเฮ้ย เราไม่เคยเล่นนะครับมันจะล้มหรือเปล่า แต่มันต้องลองทุกอย่างมีครั้งแรกเสมอ ครั้งแรกก็จะเจ็บๆหน่อย อ่ะ เสร็จ แน่นทุกอัน ตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะลองแล้วนะครับค่อนข้างตื่นเต้นมากเลยนะยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ไว้ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจไว้ให้ที่ผมจะทำคลิปต่อไปที่มันจะแบบดีกว่านี้ perfect กว่านี้นะครับแหม จะยืนได้ไหมวะ <laughs> มาลองกัน เดี๋ยว เฮ้ยมันไม่ได้ง่ายๆอ่ะ แต่มันก็ไม่ง่ายจริงๆเห็นนะ เขาบอกว่า เฮ้ย อ่ะ เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ครับผม จะลองก้าวดู ความรู้สึกเหมือนขาติดโชค
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร
มาก็ดีแล้วพี่ก๊อฟวันนี้ก่อนเฮ้
ทำอะไรเนี่ย
ยมันเหมือนในเรื่องเนี้ย
เพอร์ซี่แจ็คสัน เออ
ใช่ไหม
ไม่รู้ทำอะไรเนี่ยเราทำอะไร
พี่ก๊อฟ
เอ้ยอะไรมาจับตัวผมไหม
เดี๋ยว ไม่
เดี๋ยวดู
ยืนไม่ได้
เขาทำอะไรของเขาอ่ะ
ผมได้ยินของแต่ก่อนจากข้าง อยากลองดูว่ามันมีอะไร
เน็ต เดี๋ยว คือ ผมกำลังรีวิว
เดินไปสิ
madhop อยู่ อันนี้คือการรีวิว
รีวิวบ้าอะไรรีวิวเขาก็ต้องวิ่งก็ต้องอะไรให้ดูสิ
แค่ยืนยังลำบากเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวนะ
เดินได้ไหม
ไม่ได้
เดี๋ยวนี่คือการรีวิวที่ดีมากเลย
ใช่
โอ้
เดี๋ยวนะขอ
ใช่ไหม
ฮะ
จับ
อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมเขาเหรอ
เออ
เดี๋ยว
บอยมาบอยมา
โอ้ย ไม่ได้ เดี๋ยว พี่ก็พี่ ก่อน
มาอันนี้เชื่อเขาหน่อยจับมือนู้นเขาหน่อยไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
จะเดินได้ไหม
เอามามือนี้มา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
รู้สึกว่าเราสอนเด็กน้อยวิธีเดิน
มือเอาไปจับมือผมสิ
เฮ้ย
จับมือผม
เฮ้ย
เดินเข้าหน้า เดินเข้าหน้าไม่ต้องกระโดด
ไม่จะขย่มทำไม
เขาบอกให้กระโดด
ขยับข้างหน้าเดินเลยบอย
ซ้าย ซ้ายซ้ายขวาซ้าย
ซ้าย
ซ้าย
ยกมันขึ้น
ซ้ายยก
โอ้ยอย่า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 
ยกมันขึ้น
ยกอันเนี้ย
ผมอยากยกจริงๆนะผมอยากจะเดินอยากจะไปนู่นแล้ว
ดูขาดูขา
เดี๋ยว
ยกซ้ายซ้ายยกนี้
อย่างเงี้ย
ซ้าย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 
เฮ้ยไม่ได้เห็นไหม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 มันจะไปข้างหน้า ขอ
เดี๋ยว
ก็เดี๋ยว
ผมขอลองได้ไหม
ได้ขอเก้าอี้หน่อย ขอเก้าอี้หน่อย
เฮ้ย อะไรเนี่ยรีวิวของ
นั่งลง
อย่าดึง อย่าพึ่งเดี๋ยวลงเอง
นั่งลง นั่งลงช่วย
รู้แล้วเดี๋ยวก่อนอย่าเดี๋ยวไม่ไหวเดี๋ยวเรามาให้คนที่เล่นเป็นลองเล่นกันดีกว่า มา My Mate Net
ลองดู
พร้อม
มา
ต้องค่อยๆยืนต้อง balance ตัวเองให้ดีๆแล้วเวลายืนห้ามยืนเฉยๆนะต้องแบบว่าซ้ายขวาซ้ายขวา
เอาเมื่อกี้คุณช่วย
<laughs> มันก้าวไม่ขึ้น
นี่ผมจะฟังคนที่มีประสบการณ์และเก่งเล่นเก่งใช่ไหม
มีอะไรไม่เข้าใจถามผมผมเรียนมา
โอเค
อ้าว
เออ
เฮ้ยได้เหรอ
เรียนได้
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
จับไหมจับไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมทำได้เว้ย
ชัวร์เปล่ามั่นใจเปล่า
ตรงนี้น่ากลัวเพราะมันไม่รู้อะไร
มัน slope ลงไปนะ เห็นไหมยังไงก็ต้องจับ ค่อยๆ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 
แต่อยังน้อยผมเดินได้
เคยเล่นเปล่าเคยเล่นมาก่อนไหมเน็ต
วันหนึ่ง
หนึ่งวันดีมาก
เดินได้
เฮ้ย โอ้โห ยากไหมเล่นยากไหม
ผมน่าจะกระโดดไม่ได้นะ
เฮ้ย
ผมกระโดดไม่ได้แต่อย่างน้อยผมก็เดินได้
เฮ้ย อย่างนี้มันดีกว่าเดินเท้าเปล่าไหม
ไม่ เข้ามาดีกว่า เฮ้ย
เฮ้ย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 ก็โอเคนะครับนี่เป็นไงวิธีการเล่น madhop ของ My Mate Nate นะครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับรีวิวของในวันนี้นะครับ
ครั้งหน้าก่อนคุณรีวิวอะไรให้เล่นเป็นหรือใช้เป็นก่อนดี
อันนี้จริงๆแล้วอ่ะเขา
อะไร ขออ้าง เหมือนตอนที่คุณเล่นเกมมือถือไอ้ที่มันช่วยแล้วคุณปรับไม่เป็น
ก็
ให้มัน
ปกติใช้ทำธรรมดามันไม่ต้องใช้ตัวช่วยก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการรีวิวของในวันนี้
ทำการบ้านก่อนรีวิวสิ
นะเป็นไงง่ายนิดเดียว <laughs> แต่ผมเล่นไม่ได้ <laughs> แล้วเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปต่อไปนะครับว่าจะเอาอะไรเด็ดๆมารีวิวให้ดูกันอีกนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับบ๊ายบาย